ทุกคนคะ หากเรานำเมล็ดกาแฟเทใส่ลงไปในแก้วไว้แบบนี้ แล้วตามด้วยการเทน้ำเปล่าลงไป ลองดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราเทเมล็ดกาแฟลงใส่ในแก้ว แล้วตามด้วยน้ำอัดลม ทิ้งเอาไว้ 15 วินาที ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกัน แต่น้อยคนมากที่จะรู้ว่าหากเราใช้เป็นแก้วพลาสติก แล้วเทเมล็ดกาแฟลงไป เทน้ำเปล่าลงไปก่อน จากนั้นตามด้วยน้ำอัดลม เราจะทิ้งเอาไว้ 10 วินาที แล้วมาดูการเปลี่ยนแปลง เราจะนับไปพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สังเกตเห็นได้เลยว่า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน
ปัญญาอ่อน